เอา บอลรีวิว
ก็
ต่อ
ถ้าไม่ติดสติกเกอร์นะครับ ดังไม่ดีครับ มันจะเป็นเครื่องเสียงปลอมทันทีนะครับ <laughs> ถ้าติดสติกเกอร์แล้วของแท้แน่นอนนะครับ จากสำนักงานเรา นะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับดูกันนะครับ ผมคันแรกแห่งปีนะครับ ที่เปิดร้านมานะครับ วันนี้ก็คันนี้ก็ ถือว่านะครับ ยกแรกแหกหมานครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นชุด SJ สไตล์สเต็ปของทีมเราอยู่แล้วนะครับผม นะครับ 2029 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เปลี่ยนแปลงไปก็คือตู้พื้นครับผม นะครับ ตู้พื้นก็จะ เป็นสไตล์ใหม่ นะครับผมสไตล์ใหม่ก็จะ ตู้ก็จะเป็นสเต็ปแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วก็หน้าตู้เราก็จะใส่ไฟให้แบบนี้ทุกคันครับ นี่ ก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ ลูกค้าทำมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือ ไม่ต้องปิดครับ เพิ่มเติมเข้าไปเลย นะครับอ่ะก็เสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนคันแรกแห่งปีแหกหมานครับพี่น้อง ก็จัดหนักจัดเต็มครับสำหรับทีมเราไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนสำหรับลูกค้าเรานะครับ ไม่ว่าจะ ก่อนการขายหรือหลังการขายครับ แล้วก็คุณภาพของเสียงการันตีที่ผลงานครับผมขอบคุณครับแจ๋ว